เอามาแล้วครับ กบยางแก้คัน นี่ โอ้โหเต็มปากเต็มคำ นะฮะอยู่ข้างในนู่นเลย สภาพหมายก็นี่แบบนี้เลยนะฮะ เป็นร่อง เป็นร่องนะฮะร่องไปยาวนู่นเลย โอเคนะฮะโอ้มีปลาเยอะนะนี่ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาตีใหม่นะฮะอ่ะ ฝากไว้ด้วยนะกันนะฮะกบยางแก้คัน สุดยอดมากๆครับ ของใครคันไม้คันมือ โอเคครับผม อันนี้นะฮะอันนี้ก็ดีตัวที่สองนะฮะ ดีซุปตา นี่โอ้โห เอาจะไปไหนไอ้หนู โดนนะฮะตัวนี้ตัวใหญ่กว่าตัวแรก เมื่อกี้นี่ตัวเล็ก สภาพไม้ก็แบบนี้เลยนะฮะ เป็นคลอง นี่นะ โอเคครับ โอเคฮะคัน Black Devil กับ Abu Pro Max สาม สุดยอดมากๆครับ นี่นะฮะกบยางแก้คันนะครับ แหมมันสุดยอดจริงๆอะนะ โอ้โหตัวนี้ ตัวนี้น่าจะ ครึ่งโลได้นะเนี่ยโอ้โหตัวใหญ่นะเนี่ย เดี๋ยวผมกำไม่มิดอะ โหสุดยอดอะ สภาพไม้ก็นี่แบบนี้เลยนะ เนี่ยแบบนี้เลยนะสภาพไม้ก็ยาวไปนู่นเลย แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวผมตีหลายไม้มากเลยถ้า ถ้ามีคนเห็นนะ เห็นไหมเป็นเส้นๆนะฮะ ผมตีน่าจะสิบกว่าไม้อะ แล้วมาโดนอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่ตรงนี้กัดนี่ แล้วก็ลากไปนี่วูบลากเข้าตรงนี้ ผมวัดโอ้โหกระจายน้ำกระจายน้ำบานเลยนะฮะ กบยางแก้คันสุดยอดมากๆครับของใครคันไม้คันมือ ฝากไว้ด้วยนะฮะ กบยางแก้คันสีส้ม มีติดกล่องไว้ไม่ผิดหวังนะครับผม สุดยอดมากๆครับ เอาละครับได้ตัวนึงนะฮะแดดร้อนๆนี่ต้องนั่งตีกระดีอย่างเดียวเลย อันนี้มากับน้ำมัน <laughs> ได้อีกแล้ว ตัวที่ห้าแล้วนะ สภาพไม้ก็นี่แบบนี้เลยฮะ อุ้ย อุ้ยโอ้โหเกือบหลุด โอ้โหเนี่ย อันนี้กระดีซุปตานะฮะ คือกระดีจัดเต็มผมไม่มีแล้วนะ เสียไปหมดทั้งสองตัวเลยเลยใช้กระดีซุปตา โหนี่ตัวนี้ ลอกอาบูกาเซีย โอ้โห ลอกอาบูจัดให้แล้วฮะ นี่สภาพไม้ สุดยอดมากๆครับผม เอาละฮะได้ตัวหนึ่งแล้วฮะเนี่ย ตัวแรกเมื่อกี้ไอตัวแรกผมได้ตรงแถวๆเนี้ยนะ ใช้กระดีซุปตา อันนี้ตัวที่สองเนี่ยผมตีไปทางนี้ อันนี้นะฮะโอ้โห โอ้นี่ได้ หลายตัวเลยนะไม่อยากจะพูด โอเคนะฮะ กระดีซุปตา